ใครบอกว่านี่คืออนิเมะน่ารักน่ารักมันอาจจะทำให้ตับของคุณทำงานผิดปกติ ในที่สุดก็ได้ดูแล้วนะครับกำเนิดบาปทาโกปี้อนิเมะตอนที่ หนึ่ง ความยาวจุกๆ สามสิบเจ็ด นาที และความรู้สึกแรกที่อยากจะบอกก็คือ มันดีกว่าที่คาดไว้มาก ตอนแรกที่เห็นงานภาพคือแบบโหคุณภาพสูงมาก ลายเส้น สีสันสดใส ทาโกปี้คือขยับได้แล้วน่ารัก น่าหยิกสุดๆ และเพลงเปิดที่โคตรจะสดใสฮิวใจ สวนทางกับเนื้อเรื่องแบบคนละม้วน เพราะพอดูไปเรื่อยๆ ความรู้สึกมันก็เปลี่ยนไปเลย บรรยากาศมันค่อยๆ กดดัน หน่วงขึ้นเรื่อยๆ ความ dark ที่เคยอ่านในมังงะ มันถูกถ่ายทอดออกมาผ่านเสียงพากย์โดยเฉพาะเสียงของชิซุกะ มันเศร้า มันว่างเปล่า มันส่งความรู้สึกของเด็กที่มีปัญหาออกมาได้แบบจุกอกเลย และพอมาถึงช่วงท้ายของตอนที่ หนึ่ง บอกได้คำเดียวว่าคนที่อ่านมังงะมาแล้วอย่างเรายังรู้สึกสะเทือนใจ โดยเฉพาะฉากไอเทมพิเศษชิ้นหนึ่งที่มีการขยี้มากกว่าในมังงะซะอีก ใครที่ชอบอนิเมะแนวนี้และชอบกับฉากจบเหมือนกัน ลองคอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยครับว่าโดนไปกี่ดอก